ว่านดอกทอง ว่านสาวหลงตัวผู้ตัวเมียนะฮะว่านดอกทองตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็จะเป็นว่านมหาเสน่ห์อีกหลาย ๆ ชนิดของทางอาจารย์สงัดท่านปลูกเสกนะครับพาราบูชา 299 นะครับ ใครสนใจก็กดไปที่ช่องของเขมร888 นะครับ ของแท้ของจริงนะครับ สีผึ้ง นี้มีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์หลาย ๆ อย่างนะครับ คนที่เอาไปบูชาคนที่อยากลองของจริง ของเขมรของแท้ของเขมรของจริงนะฮะสีผึ้งนี้เอาไปใช้แล้วก็เป็นเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมกับตัวเองนะครับ ใครที่ได้เอาไปใช้แล้วก็บางคนก็เกิดเขาเรียกว่าเกิดปาฏิหาริย์กับตัวเอง เกิดสิ่งที่เหลือเชื่อกับตัวเองมากมายนะฮะลองเข้ากดไปดูในของเขมร888 นะครับ มี คนที่บูชาไปแล้วนะครับ บางคนก็ เกิดประสบการณ์กับตัวเอง จากที่ ผัวไม่ค่อยสนใจนะฮะได้บูชาสีผึ้งมหาเสน่ห์ของอาจารย์สงัดนะครับ ไปใช้แล้วก็คือผัวกลับมาสนใจกลับมาหึงมาหวงกลับมารักมากกว่าเดิม อันนี้คือความเชื่อนะครับ อันนี้ต้องแจ้งไปยังทุกคนนะครับว่าของแบบนี้คือความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการชมนะฮะแล้วก็ในการฟังนะ ของแบบนี้เป็นของเสริมนะฮะ
แล้วก็เราจะเก็บไว้ยังไงคะ
เราจะเก็บติดกระเป๋าได้ตลอดเลยครับพี่เดียน่าเก็บติดกระเป๋าไว้เป็นเมตตามหาเสน่ห์เวลาเราเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะหรือว่าเราจะจีบสาว จีบหนุ่ม
แต่ก็มันไม่ใช่สายดำใช่ไหมคะ
ไม่ใช่สายดำครับ สายขาวไม่มีส่วนผสมของผีและพรายนะพี่เดียน่า
ทุกคนมันเป็นเกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะคะ เพราะฉะนั้นเดียน่าก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่อาจารย์ท่านเมตตานะคะ แล้วก็นะคะอยากให้ชีวิตของเดียน่านะคะ มีแต่ความสุขความเจริญเดียน่าก็เขาส่งมาให้นะคะเขาส่งมาให้แล้วก็ชื่อเดียน่าเนี่ยก็คืออาจารย์คนนี้แหละค่ะคนตั้งให้นะคะ ใช่ไหมคะอาจารย์ออส
ใช่ครับอาจารย์สงัดบุรีรัมย์ท่านเป็นคนตั้งชื่อให้ชื่อว่าเดียน่านะครับ หมายถึงความคิดของท่านนะครับ เดียน่าหมายถึงผู้หญิงที่แข็งแกร่งและไม่มีใครล้มลงได้นะฮะอันนี้คือความเชื่อนะครับ ทุกคนต้องแจ้งไปยังทุกคนด้วยนะฮะที่ฟังอยู่นะสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากบูชานะฮะของเสริมของเขมรแท้ๆ100%ไม่มีส่วนผสมของผีและพรายนะฮะมีแต่ส่วนผสมของว่านมหาเสน่ห์อาจารย์ปลุกเสกในป่าช้านะครับ เพื่อเพิ่มความแรงนะฮะพาราบูชา 299 นะครับ ใครสนใจอยากลองของแท้ของจริงต้องลองได้นะครับ สีผึ้งอาจารย์สงัดเกิดประสบการณ์มากมาย ครับแล้วก็มีศิษย์ที่กัมพูชาขึ้นมาหาท่านที่บุรีรัมย์เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ส่งท้ายก็คือ เรียนเชิญนะฮะวันที่ 10 พฤษภาคม 68 นะ เรียนเชิญพี่เดียน่านะครับ เดินทางมาร่วมวันไหว้ครูของอาจารย์ได้นะครับ พี่เดียน่าได้ของไปแล้วก็คือ
ได้
ไว้ทาปากสีปากก็หาผู้หลักผู้ใหญ่เวลาจะลงจะไลฟ์หรือว่าทำอะไรต่างๆนานา ก็คือเราก็ทาปากสีปากแล้วก็คือ หนึ่งข้อก็คืออย่าพยายามพูดคำสบถหรือคำหยาบนะครับพี่เดียน่านะ
ได้ค่ะต่อไปนี้นะคะก็จะไม่ใช่คำหยาบแต่ว่านะคะก็ขอให้นะ ทุกคนนะคะใช้ดุลพินิจนะคะแล้วก็สำหรับเดียน่าก็เชื่อนะคะเกี่ยวกับอาจารย์สะอาดเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เดียน่าก็ได้เปลี่ยน ชื่อแล้วก็นะคะจากอุปสรรคหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นที่เดียน่าก็ได้อาจารย์สะอาดนี่แหละค่ะที่ช่วยเหลือนะคะขอบคุณไปยังอาจารย์สะอาดด้วยค่ะคุณออส
ขอบคุณมากครับขอบพระคุณพี่เดียน่าด้วยนะครับที่ว่าเปิดโอกาสนะฮะใช้ของอาจารย์สงัดเอาไปลองใช้ไปเป็นของเสริมกับตัวเองนะครับแต่ว่าสีผึ้งของอาจารย์สงัดนะครับไม่ใช่แค่เมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างเดียวนะครับ ท่านปลูกเสกเสน่ห์โดยเฉพาะนะฮะแล้วก็ท่านมีลูกศิษย์ที่กัมพูชาขึ้นมาหาท่านเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็ของของท่านดีทุกอย่างนะครับของของท่านดีทุกอย่างขอให้ทุกคนที่มีความเชื่อในด้านนี้นะฮะใครที่มีความเชื่อในด้านนี้ใครที่ศรัทธาในด้านนี้ของเขมรรุนแรงจริงเขมรจริงแรงจริงรุนแรงจริงเกิดประสบการณ์จริงเกิดผลจริงนะฮะใครมีความเชื่อก็สามารถบูชาได้นะครับกดไปที่ของเขมร888นะครับก็จะมีสีผึ้งของอาจารย์สงัดนะฮะใครที่ไม่เชื่อไม่ศรัทธานะครับก็ไม่ต้องบูชาไปให้เสียเวลานะฮะแล้วก็ขอแจ้งไปยังทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่ฟังอยู่นะฮะของแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะฮะ
โอเค สำหรับพี่เดียนานะคะก็จะขอพูดนะคะว่านะคะมันอยู่ที่ดุลพินิจและอยู่ที่ความเชื่อส่วนตัวพี่เดียนาเนี่ยพี่เดียนาเคยล้มนะคะเคยประสบความล้มเหลวอะไรมาเยอะแต่พี่เดียนาได้คำปรึกษาจากอาจารย์สหัสมันค่อยๆเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วนะทุกวันนี้นะคะพี่เดียนาก็นะคะนี่ค่ะนะคะใช้อาจารย์ ใช้นะเนี่ยใช้เกี่ยวกับนะคะกี่ เขาเรียกว่าสีผึ้งนะของอาจารย์สงัดเนี่ยทุกคนนะคะแล้วก็ของเขาดีจริงเลิศจริงปังจริงอะไรเนี่ยคะที่ไม่ดีไม่ดีเปลี่ยนแปลงจริงเพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นย้ำไว้ก่อนว่านะคะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้เอามาโน่นนี่นั่นนะคะคือใครอยากจะใช้ก็ใช้ใครไม่อยากจะใช้ก็เลื่อนผ่านแค่นั้นโอเคค่ะ
โอเคนะครับพี่เดียน่าฝากขอบคุณแทนอาจารย์ไปยังพี่เดียน่าด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ชมในไลฟ์พี่เดียน่านะครับแล้วก็ขอให้พี่เดียน่านะครับปังๆนะคะเฮงๆนะฮะเจริญเจริญทำมาหากินนะฮะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ